ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาผัดหมี่โคราชนะครับหมี่โคราชนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับวันนี้ก็จะผัดหมี่โคราชให้พ่อกินแล้วก็กินกันตอนกลางวันนะครับนี่ก็ใส่หมูสามชั้นด้วยนะครับแล้วก็มีใส่ถั่วงอกมีกุ้ยช่ายแล้ว ผมจะใส่ไข่เป็ดนะครับหั่นหมูก่อนนะครับหั่นหมูชอบอยากกินชิ้นใหญ่ๆนะ อันนี้เป็น น้ำปรุงมันนะครับที่เขาให้มาเป็นน้ำปรุงสำเร็จนะครับของหมี่โคราชนี่นะครับ เราก็เทใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ ไข่ผมเริ่มสุกแล้วนะครับผมก็ ใส่น้ำปรุงมันลงไปเลยครับผัดน้ำปรุงลงไปเลยครับ พอผัดพอ มันหอมอยู่แล้วนะครับเพราะเขาทำมาแล้วเพิ่มน้ำเข้าไปสักนิดนึง ใส่เส้นหมี่เข้าไปนะครับ อ่านี่นะครับเริ่มเราก็ ผัดให้เส้นมัน นิ่มลงนะครับ ของผมผมไม่ต้องแช่น้ำนะครับถ้าแช่น้ำก่อนก็ได้ครับแต่ว่าผมชอบผัดแบบแห้งๆอย่างนี้แล้วเติมน้ำเอานะครับแล้วเราถ้ามันยังแข็งอยู่เราก็เติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับใส่ผักเข้าไป จะได้กินแล้ว อ่าสุกเรียบร้อยพอดีแล้วนะครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ โอ้มันเยอะมันเยอะ นี่นะครับ โอ้โห ไก่ก็วุ่นวายเหลือเกิน ไก่ก็อยากกินผัดหมี่โคราชคือกัน โอ้โหจานใหญ่ครับวันนี้ กินกันทั้งบ้านครับวันนี้อ่าเดี๋ยวโรยสักหน่อยนึงครับนี่เพื่อความสวยงาม อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพ่อ พ่อกินได้แล้วมา อ่าเรียบร้อยแล้วมากินได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับพ่อกินเลยอ่ะเรียบร้อยแล้ว ก็ลองทำกันกินดูนะครับที่บ้านเรามี โคราชมีผัดหมี่โคราชนะครับอยากกินผัดหมี่โคราชก็สั่งได้นะครับสั่งจากทางอื่นก็ได้ครับหรือ สั่งผ่านมายังผมก็ได้นะครับ คิดราคา พิเศษกันเองนะครับนี่นะครับ แล้วก็เอามาผัดเราอยากใส่อะไรก็ใส่ครับใส่หมูสามชั้นใส่เบคอนได้ทุกอย่างเลยครับนี่นะครับ นี่ครับหมูสามชั้นนะครับเราก็กินอย่างนี้เลยครับโอ้โหคนอ้วนชอบนักเลย นี่ เราต้อง เปิดมัมๆคำใหญ่ๆ อืม ลืมบีบมะนาวเขาบีบมะนาว อืม ไหมมะนาวไหม อืม บีบเอา มันครับ โอ้วันนี้แม่ไม่อยู่ กินสองคน พักกลางวัน มากินด้วยกันครับ
อร่อยแซ่บกินน้ำกันเด้อ
เออ <laughs> กินด้วยกันครับ
<laughs>
แบบคำใหญ่ๆ ชอบมะนาวก็ใส่ไปเลยครับอย่างนี้ปื๊ดนี่ครับผมชอบมะนาวเพราะอย่างนี้ครับ กินไม่หมดไม่ต้องรอแม่ มากินช่วยแล้ว ถ้าชอบเผ็ดก็ปรุงเผ็ดได้นะครับนี่ครับ เพราะว่า เครื่องสำเร็จที่เขาปรุงมาให้เขาจะปรุงมารสชาติพอดีแล้วครับ เราก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรครับ เราจะมาปรุงใส่พริกเพิ่มอีกสักหน่อย อร่อยไหม
อร่อย
ผัดหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียน ครับของฝากจากโคราชนะครับก็เชิญมาแวะ ซื้อ ของจากโคราชผลิตภัณฑ์ของคนโคราชนะครับนี่ครับผัดหมี่โคราชนะครับถือว่าเป็น เป็นอาหารขึ้นชื่อหรือว่าเป็นของฝากของเมืองโคราชนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องสมเกียรติ Channel นะครับฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ ฝากช่วยสนับสนุนช่องด้วยการกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบายครับ ก็บ๊ายบายช่อง
บ๊ายบาย